สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้แม่โทมัส ให้ชมบรรยากาศสวนแม่โทมัสที่ประเทศไทยอ่ะ แม่โทมัส ไม่ได้กลับประเทศไทยปีนี้ในวันสงกรานต์ แม่โทมัสก็ได้รูปภาพจากหลานนะส่งมาให้แม่โทมัส แม่โทมัสวานเขาเนี่ย เขากลับสระแก้วแม่โทมัสก็เลยบอกว่า ให้ถ่ายรูปสวนมาให้ดูหน่อย บรรยากาศเป็นยังไงบ้างตอนนี้ หลานเขาก็มาถ่ายให้อะทุกคน แม่โทมัสก็เอามาอัปโหลด ลงคลิป ทำเป็นคลิปวิดีโอ เก็บไว้ดูเนี่ย ที่สวนตอนนี้ผลไม้ก็มีเล็กน้อย อันนี้คือ กระท้อนนะทุกคน ต้นกระท้อน ปีนี้ไม่ค่อยดกคิดว่าประมาณนั้น เพราะเราไม่ได้ลงไปไม่ได้บำรุงแล้วก็ มันแล้งด้วยนะทุกคนนะช่วงนี้ เนี่ยบรรยากาศ ที่สวนแม่โทมัสที่สระแก้วประเทศไทย ดอกไม้พี่สาวปลูก ฝีมือพี่สาวหมดเลยค่ะ เห็นแล้วแม่โทมัสน้ำตาจะไหลนะทุกคนยังคิดถึงแกอยู่เลย เนี่ย เห็นเป็นลายลักษณ์อักษรที่พี่สาวทำไว้อะทุกคนปลูก เนี่ย แม่โทมัสเนี่ย เสียใจมากเลยอะ เพราะว่าตอนทำแม่โทมัสก็ โทรคอนะทุกคนให้ปลูกแบบนั้นแบบนี้พี่สาวเขาก็ไม่ขัดแม่โทมัสเขาก็ตามใจแม่โทมัสทุกอย่าง น้องบอกให้ทำแบบไหนพี่เขาก็ทำปลูกซื้อมาปลูกนะจากในสวนไม่มีอะไรเลยอะทุกคน เป็นที่ว่างเปล่าแล้วก็มีหญ้ารกท่วมอย่างเงี้ย อันนี้เคลียร์แล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่มาปลูกมันก็ได้ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นดอกชบาเนาะ สีแดง มีหลายๆพันธุ์นะทุกคนในสวน อันนี้ก็ เป็นชมพู่ อันนี้ก็คือพี่สาวปลูกเหมือนกันชมพู่ทับทิม แกซื้อมาปลูกหลายต้นนะทุกคน เนี่ย ที่นี่ ไม่มีนะทุกคนอยากกินเราก็ไม่มี กินแอปเปิลกินอะไรแทน เพราะว่าผลไม้ส่งจากประเทศไทยเข้ามาขายที่เนี่ยมันจะค่อนข้างราคาสูงทุกคนแม่ว่าไม่เคยได้กินหรอก มะม่วงไทยเหมือนกัน อันนี้ก็มะม่วงรู้สึกว่า จะเป็น3ฤดูใช่ไหมคะทุกคนดูสิ ไม่ค่อยดกนะทุกคนนะลูกเล็กๆหรือว่าเขามีหลายพันธุ์นะ อันนี้หลาน <laughs> มือหลาน ค่ะ เขาไปเที่ยวสงกรานต์ทุกคน เขาไม่ได้ทำงานเขากลับสระแก้ว แม่โทมัสก็เลย วานให้เขาถ่ายมา โอ้ ดกมากนะทุกคนนะ กองที่พื้นเลยอ่ะ อันนี้ก็คือ มะม่วงหาวมะนาวโห่ใช่ไหมลูก คิดว่าที่มันเปรี้ยวๆนะอันนี้พี่สาวเขาก็ซื้อมาปลูก เอาไว้ ต้มนะทุกคน ทำน้ำผลไม้ เนี่ย เราซื้อมาเราก็สามารถต้ม เราก็ใส่น้ำตาล แล้วเราก็เอามาทำเป็นน้ำผลไม้ดื่มได้ แต่แม่โทมัสก็ ไม่เคยกินนะลูกไอ้เนี่ยเดินมาอีกทางด้านหนึ่งทุกคน เดินมาก็จะ เดินมาอีกทางด้านหนึ่งทางนี้คือริมคลอง จะมีคลองพระสะทึงนะ ทางด้านนี้ บรรยากาศ เสียงนกเจี๊ยวจ้าวนะทุกคน แล้วใบไม้ร่วงมันก็เลยไม่ค่อยสะอาด ปกติก็ต้องกวาดใช่ไหมคะทุกคน กวาดใบไม้แล้วก็เอาไปเผา อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เดินมาจาก ทางด้านนี้ก็จะเป็น กลางสวน นี่สงสัยคนงานทำงานนะ จำเลียง คนงานประจำสวนแม่โทมัสนะ อันนี้แม่โทมัสจ้างเขาให้เขาประจำเล็กน้อยนะทุกคน ไม่ได้ให้มากมาย แต่ว่าไม่ได้มาทำทุกวัน เดือนหนึ่งก็มาดู อะไรเงี้ย แม่โทมัสก็ไม่ได้บังคับนะว่าต้องทำออกมาเป๊ะๆ แล้วก็พี่ชาย เป็นหน้าที่ตัดหญ้าแม่โทมัสคือจ้าง2คนนะ ให้มีรายได้เล็กน้อยพี่ชายแล้วก็เพื่อนบ้านพอได้กินไปทุกคน ซื้อข้าวซื้อข้าวสาร กินอะไรอย่างเงี้ย เนาะ บ้านเรา จ้างมากแม่โทมัสก็ไม่ไหว อันนี้คือริมคลองทุกคน น้ำเขาก็จะใสนะทุกคน ใสแต่ว่าน้ำมันก็ต้องตัดหญ้าลงไปให้ถึงน้ำเลยอ่ะ แม่โทมัสว่าจะสวย ตัดลงไปแล้วก็ต้นไม้เราไม่เอาออก เพราะว่าถ้าเอาออกเวลาถึงหน้าฤดูฝนตก ดินแม่โทมัสก็จะพังนะที่อยู่ตลิ่งอ่ะ ที่อยู่ ริมคลองอ่ะ ดินเราก็จะไหลลง ทีนี้ก็ต้องอนุรักษ์เอาต้นไม้ไว้อย่างเงี้ย เราก็ตัดหญ้าลงไปให้ถึง แต่ทีนี้ว่าพี่ชายก็จะทำไหมอะไรอย่างเงี้ย กลับมาอีกทางด้านนึงเนี่ย เขาส่งวิดีโอมาเป็นช็อตแม่โทมัสมาตัดต่อนะ ทุกคน มีกล้วยเหมือนกัน กล้วยน้ำว้า ลูกไม่ใหญ่นะทุกคนนะ หน้าแล้ง อันนี้พี่สาวก็ปลูกไว้ให้ ทำไว้ให้แม่โทมัสหมดนะทุกคน เนี่ยเห็นแต่รอยมันก็เศร้าเล็กน้อยนะทุกคนนะ แม่โทมัสอยู่ที่นี่มันไกล ช่วงนั้นมันช่วงโคโรนาเราก็ไม่สามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้ก็พี่สาวก็ไม่ได้ทำงานแล้วก็เลยตกแต่งสวนเนี่ย ต่อไปต้นไม้แล้วก็จะเยอะ ถ้าแม่โทรลงไปก็จะไปทำนะทุกคนไปกวาดกวาดเอาใบมงใบไม้ออกเพราะคนที่เมืองไทยก็ทำไม่เป็นนะเนี่ยถ้ากวาดเอาใบไม้ออกนะเราก็เผาไฟมันก็จะสะอาด นะแต่ทีนี้ว่า อย่างว่านะแม่โทมัสก็พูดไม่ได้ เพราะว่า เขาก็กำลังทำอยู่นะทุกคนนะแต่เขาอาจจะกวาด
ติดไหม ไม่ลามหรอมั้ง
กวาดหรือไม่กวาดแม่โทมัสไม่รู้เนี่ยเห็นไหมใบตรงใบตองพวก กิ่ง เนี่ย ที่มันอย่างเงี้ยเขาก็จะเอามาเผาไฟมันดูไม่สวยงามใบบงใบไม้แม่โทมัสก็ว่าจะบอกเขากวาดนั่นแหละ กวาดแต่ว่าแม่โทมัสไม่ได้คุยกับเขาว่าทุกคนก็ปล่อยๆนะทุกคนนะเราจี้ไม่ได้ เพราะว่าแม่ก็รู้ว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนเห็นไหม เนี่ยคือ มะพร้าว สวนแม่โทมัสนั่นกว้างทุกคน ดูแลไม่ไหวขนาดแม่โทมัสถ้าไม่จ้างเขาดูแลประจำนะ มันก็จะรกทุกคนมันก็จะเสียเงินที่แม่โทมัสบูมลงไปอ่ะครั้งแรกไม่มีอะไรเลยนะทุกคนนะ เป็นที่ว่างเปล่า เป็นป่าหญ้าท่วม โอเคอ่ะจบคลิปนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะสวัสดี